โชว์รูม MLILY สาขาอุดมสุข 46 เปิดให้บริการแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โชว์รูม MLILY สาขาอุดมสุข 46 ค่ะ ตั้งอยู่ในโครงการดิโอ๊กนะคะ อยู่ติดริมถนนใหญ่หน้าซอยอุดมสุข 46 เลย การเดินทางง่ายและก็สะดวกมากๆค่ะ ใครที่เดินทางด้วยรถไฟฟ้านะคะ สามารถลงได้ที่สถานีอุดมสุขค่ะ หากใครเดินทางด้วยรถยนต์นะคะ สามารถใช้เส้นทางด่วนบนถนนบางนาตราดได้เลยค่ะ ใครที่อยู่ในย่านนี้นะคะ สามารถแวะเข้ามาทดลองนอนแบรนด์ที่นอนและหมอน MLILY คุณภาพระดับโลกได้เลยนะคะ ซึ่งกระบวนการผลิตทั้งหมดรวมถึงโฟมของเราเนี่ยได้รับการจดสิทธิบัตรลิขสิทธิ์เฉพาะของแบรนด์ MLILY แต่เพียงผู้เดียวค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนนะคะ เข้าไปชมที่นอนภายในโชว์รูมกันเลยค่ะ เริ่มกันที่โซนแรกเลยนะคะ เป็นโซนที่นอนคอลเลคชันแมนยูค่ะ เป็นสินค้า best seller ของแบรนด์ MLILY นะคะ รุ่นฮิตขายดีค่ะ ที่ลูกค้าให้ความสนใจค่ะ เพราะได้ทีมนักฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ มาเป็น partner ให้กับแบรนด์ค่ะ ภายใต้คำว่า Global Partner of Manchester United ค่ะ ที่นอนแมนยูรุ่น Dream นะคะ โดดเด่นด้วยเทคโนโลยี Memory Foam ค่ะ ที่คิดค้นโดยองค์การนาซานะคะ ช่วยรองรับสรีระร่างกายได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ให้สัมผัสที่นุ่มแน่นนะคะ พิเศษด้วยชั้นโฟม Aero Fusion Memory Foam ค่ะ และผ้าหุ้มด้านบนนะคะ หุ้มด้วยผ้าถักแจ็คการ์ดกราฟีนค่ะ ที่ผลิตจากเส้นใยธรรมชาตินะคะ ช่วยระบายอากาศได้ดีค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีขนาด 5 ฟุต 6 ฟุตค่ะ และความหนาอยู่ที่ 10 นิ้วและ 12 นิ้วเลยค่ะ โซนที่ 2 นะคะ คอลเลคชันที่นอนรุ่น Harmony Chill ค่ะ โซนที่ 2 ค่ะ คอลเลคชันที่นอนรุ่น Harmony Chill ค่ะ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสินค้าขายดีของแบรนด์ MLILY นะคะ ให้สัมผัสที่นุ่มแน่นเย็นสบายค่ะ ด้วยชั้นโฟมสุดพิเศษ เจล Memory Foam Aero Fusion ค่ะ เคลือบสาร PCM ค่ะ ที่ช่วยเสริมความเย็นนะคะ ให้รู้สึกเย็นสบายด้วยผ้าระบายความร้อนค่ะ รุ่นนี้นะคะมีขนาด 5 ฟุต 6 ฟุต และความหนาอยู่ที่ 12 นิ้วเลยค่ะ โซนที่ 3 นะคะ คอลเลคชันที่นอนเด็กจามาคิดค่ะ ที่นอนเด็กจามาคิดนะคะ ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษค่ะ ให้ความสัมผัสนุ่มเด้งเหมือนลาเท็กซ์นะคะ ชั้นเจล memory foam ช่วยควบคุมอุณหภูมิค่ะ พร้อมด้วยดีไซน์ลวดลายที่น่ารักนะคะ สามารถถอดซักได้ค่ะ มีขนาด 3.5 ฟุตนะคะ และความหนาอยู่ที่ 5 นิ้วและ 7 นิ้วค่ะ มั่นใจว่าปลอดภัยและปราศจากสารที่ก่อให้เกิดการแพ้นะคะ เพราะว่า MLILY เนี่ยได้รับการรับรองคุณภาพระดับโลกค่ะ จาก CertiPUR OEKO-TEX SGS และ BSCI ค่ะ ที่เป็นไปตามมาตรฐาน และปราศจากสารอันตรายที่ก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพค่ะ และโซนสุดท้ายค่ะ เป็นโซนที่นอนประเภทไฮบริดค่ะ หรือเรียกอีกอย่างว่า Pocket Spring นะคะสำหรับที่นอนรุ่น Fusion Lux ตัวนี้นะคะ ให้ความสัมผัสนุ่มระดับปานกลางค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบนอนตะแคงนะคะ ช่วยลดแรงกดทับค่ะ และชั้นเจล Aero Fusion Memory Foam นะคะ ช่วยทำให้ผู้นอนเนี่ยรู้สึกเย็นสบายตลอดทั้งคืนเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่นอนเพื่อสุขภาพตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การนอนนะคะ แวะเข้ามาสัมผัสความนุ่มแน่นสบายทดลองนอนกันได้ที่โชว์รูม MLILY แบบ Exclusive เลยค่ะ มีหมอน เตียง เตียงไฟฟ้า เซ็ตผ้าปู และโซฟานะคะ ซื้อครบจบที่เดียวที่โชว์รูม MLILY สาขาอุดมสุข 46 ค่ะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา 10 โมงครึ่งจนถึง 1 ทุ่มครึ่งนะคะ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ